แบ่งขายที่ดินห้วยอุโบสถ ป่าสักงาม อำเภอดอยสะเก็ด ว่าง 3 แปลงสุดท้าย ขนาด 1-3 ไร่ทุกแปลง ติดน้ำตก ล้อมรั้วกั้นไว้ทุกแปลง มีถนนสาธารณะให้ใช้ร่วมกัน ไม่มีใบเอกสารสิทธิครอบครอง อยู่ในเขตป่าชุมชน ขายราคาไร่ละ 250,000 บาท